สวัสดีค่ะเด็กๆต่อไปนะคะจะเป็นรายวิชาสุขศึกษาซึ่งคุณครูชมพู่จะมาทบทวนก่อนสอบซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่สามนะคะเราจะมาเริ่มที่หน่วยแรกกันเลยนะคะหน่วยที่หนึ่งก็คืออวัยวะภายนอกเดี๋ยวคุณครูชมพู่จะยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมนะคะหรือศีรษะของเราใช่ไหมคะแล้วก็มีคิ้วมีตามีหูดะมีสองข้างใช่ไหมคะหูตาจมูกปากลำคอแขนมีสองข้างใช่ไหมคะต่อไปก็จะเป็นข้อศอกนะคะแล้วก็มือนิ้วมือของเรานะคะแล้วก็มีเล็บนะคะเล็บของเราต่อไปก็จะเป็นส่วนด้านล่างก็มีขาสองข้างแล้วก็หัวเข่าเท้าแล้วก็นิ้วเท้านั่นเองนะคะต่อไปคุณครูจะมาสอนลักษณะแล้วก็หน้าที่นะคะของอวัยวะในส่วนต่างๆอันดับแรกเดี๋ยวคุณครูชมพู่ยกตัวอย่างที่ไม่มีในจอก่อนเลยอันดับแรกก็คือผมใช่ไหมคะมีหน้าที่ในการนะคะห่อหุ้มหนังศีรษะไม่ให้โดนความร้อนหรือความเย็นจากอากาศนั่นเองต่อไปหูนะคะหูของเรามีสองข้างมีหน้าที่ในการรับฟังเสียงนะคะโดยที่ หน้าที่หรือการดูแลรักษาก็คืออย่าไปอยู่ในที่ที่เสียงดังเกินไปนะคะจะทำให้แก้วหูอักเสบนะคะส่วนตาของเรามีอยู่สองข้างมีหน้าที่ในการมองดูมองเห็นภาพนั่นเองนะคะ วิธีการรักษาก็คืออย่าขยี้ตานะคะจะทำให้ตาแดงหรือตาอักเสบได้นะคะต่อไป จมูกของเรานะคะเรามีจมูกหนึ่งอันนะคะมีหน้าที่ในการดมกลิ่นหายใจนะคะเราอย่าเอาของหรือนิ้วมือเข้าไปแหย่นะคะจะทำให้จมูกอักเสบนะคะต่อไปปากของเรานะคะมีหน้าที่ในการพูดหรือว่ามีหน้าที่ในการ รับประทานอาหารนั่นเองนะคะต่อไปฟันนะคะฟันของเราจะมีสามสิบสองซี่ทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารนะคะโอเคแล้วฟันนะคะอวัยวะในช่องปากมีฟันแล้วก็มีลิ้นนะคะลิ้นของเราทำหน้าที่ในการรับรู้รสอาหารสัมผัสรสว่าเปรี้ยวหวานมันหรือเค็มหรือเผ็ดอย่างนี้นะคะต่อไปนะคะแขนของเรามีสองข้างนะคะ มีหน้าที่ในการยกของจับของนะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยมือนะคะที่มีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของแล้วมือก็มีเล็บนะคะเล็บมือมีสีขาวนะคะมีหน้าที่ในการป้องกันอันตรายที่จะโดนปลายนิ้วของเราที่ทำให้เราเจ็บเล็บหรือเจ็บเออเจ็บนิ้วได้นะคะต่อไป ขานะคะมีสองข้างนะคะ มีหน้าที่ในการพยุงอ่าพยุงให้เราสามารถเดินหรือวิ่งได้นะคะแล้วก็มีเท้านะคะซึ่งเป็นฐานให้เรายืนได้อย่างมั่นคงนั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูในหน่วยที่สองเรื่องชีวิตและครอบครัวจำได้ไหมอ่าครอบครัวนะคะก็จะมีทั้งครอบครัวเดี่ยวครอบครัวเดี่ยวก็คือเราหนึ่งคนหรือสองคนพี่น้องอยู่กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เลยนะคะ อ่าต่อไป บางคนอาจจะอยู่ในครอบครัวที่เป็นคุณพ่อเลี้ยงคนเดียวนะคะ หรือคุณแม่เลี้ยงเราคนเดียวนะคะ เขาเรียกว่าครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนะคะ อันนี้คุณพ่อก็จะทำหน้าที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ คุณแม่ก็จะทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่นะคะ ในคนคนเดียวกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นครอบครัวขยาย ครอบครัวแบบนี้จะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ อยู่ด้วยรวมกันอย่างเช่นมีคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา แล้วก็ตัวเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ เขาเรียกว่าครอบครัวขยายนั่นเองค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายจะเป็นครอบครัวข้ามรุ่นก็คือเราอาจจะอยู่กับคุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่า ซึ่งพ่อแม่ของเราอาจจะออกไปทำงานหาเลี้ยงเราใช่ไหมคะ เราก็ให้เราอยู่กับคุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่าแทนอย่างนี้จะเป็นครอบครัวข้ามรุ่นก็คือเป็นรุ่นหลานแล้วก็เป็นรุ่นปู่ย่าตายายเลยอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ แล้วเราล่ะมีหน้าที่อะไร เราก็มีหน้าที่ในครอบครัวเหมือนกันอย่างเช่น อันแรกเลยนะคะ เราเป็นเด็กเราก็ต้องเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ผู้ปกครอง ผู้ปกครองคือใคร ผู้ปกครองก็คือผู้ที่มีหน้าที่ในการเลี้ยงดูเราอาจบางคนผู้ปกครองเป็นคุณอาก็มีคุณลุงหรือคุณป้าก็มีนะคะ เขามีหน้าที่ในการนะคะดูแลเราใช่ไหมคะ บางคนคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ปกครอง หรือบางคนมีคุณอาเป็นผู้ปกครองนะคะ หน้าที่ของเราก็คือต้องเคารพเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองของเรานั่นเอง ต่อไปอันที่สองนะคะ เราต้องเป็นยังไง เราต้องมีกริยาอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาไพเราะเจอผู้ใหญ่แล้วก็ต้องไหว้ให้สวยอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องมีความขยันตั้งใจเรียนหนังสือ ซึ่งตอนนี้เด็กๆก็ทำได้ได้ดีแล้วนะคะ คุณครูชมพู่ชื่นชม ต่อไปข้อที่สี่นะคะ นอกจากเราจะปฏิบัติตนนะคะ ดีแล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราไม่ให้เจ็บให้ป่วย เพื่อที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องมากังวลกับเราใช่ไหมคะ โอเค ข้อที่ห้านะคะ เราต้องช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ เท่าที่เราจะทำได้บางคนกวาดบ้านได้ ล้างจานได้แล้วคุณครูชมพู่เห็นภาพบางคนกรอกน้ำช่วยคุณพ่อคุณแม่เก่งมาก เยี่ยมมากเลยนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายสิ่งนี้ห้ามทำเด็ดขาดคือ ห้ามทำตัวเกเรห้ามลักขโมยของเลยนะคะ โอเคค่ะอ่ะ นี่นะคะจะเป็นรูปนะคะ ตัวอย่างการเป็นเด็กดีนะคะ ก็จะมีมารยาทดี ดื่มนมเพื่อสุขภาพช่วยเหลืองานบ้านนะคะ ตั้งใจเรียนหรือแม้กระทั่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเรานั่นเอง ต่อไปเรามาถึงหน่วยสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ลักษณะทางเพศนะคะ เพศนะคะ ก็จะมีเพศหญิง เพศชายนะคะ หรือคนที่เกิดมามีสองเพศตามธรรมชาตินะคะ เกิดมาคนเดียวแล้วก็มีทั้งเพศชายและก็เพศหญิงในตัวในคนคนเดียวกันนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาตินะคะ โดยสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่กำหนดเพศของเราก็คืออวัยวะเพศของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเรามันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ ผู้หญิงสวมเสื้อผ้ายังไง ผู้หญิงสวมสวมเสื้อผ้ายังไงคะเด็กๆ ผู้หญิงก็จะใส่กระโปรงหรือกางเกงใช่ไหมคะ ผมยาวนะคะ เสียงก็จะเป็นเสียงแหลมใช่ไหมคะ ผู้ชายก็จะผมสั้นใส่กางเกงนะคะ เสียงก็จะทุ้มใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า แล้วมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ อ่า ในวัยนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเป็นยังไงคะ ถ้าเด็กๆโกรธเด็กๆก็จะแสดงความโกรธออกมาด้วยการร้องไห้นะคะ ถ้าเด็กๆตกใจหรือหวาดกลัวเด็กๆก็จะเอ่อในสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็จะรู้สึกกลัวหรือหรือหรือไม่ชอบนะคะ เราก็จะแสดงออกทางสีหน้าใช่ไหมคะ หรือถ้าเราดีใจเราก็จะยิ้มแย้มนะคะ เมื่อมีคนเอาของให้เราก็จะแสดงออกทางความรู้สึกเลยนะคะ โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูจุดเด่นจุดด้อยและความภาคภูมิใจในตัวเอง เรื่องนี้เราเพิ่งเรียนมาสดๆร้อนๆ จุดเด่นก็คือสิ่งที่เราทำได้ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ เราถนัดนะคะ เป็น ความเขาเรียกว่าอะไร เป็นลักษณะเฉพาะตัวใช่ไหมคะ อย่างเช่น บางคนเรียนเก่ง บางคนวาดรูปเก่งนะคะ บางคนลายมือสวย บางคนร้องเพลงเพราะนะคะ บางคนเล่นกีตาร์ เล่นเครื่องดนตรี เล่นกีฬาเก่ง อย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็น อ่าสิ่งที่เราแสดงออกมาได้ดีเป็นลักษณะเฉพาะตัวของเรานะคะ เราสามารถฝึกได้เพื่อให้เรามีจุดเด่นอย่างนี้ได้นะคะอ่าต่อไปจุดด้อยก็คือสิ่งที่เรายังทำได้ไม่ดีนะคะ อย่างเช่น บางคนเรียนไม่เก่ง อ่านหนังสือไม่คล่องนะคะ เล่นกีฬาไม่เก่ง ขี้อายไม่มั่นใจ หรือสุขภาพไม่แข็งแรง แต่เราจะพัฒนาจุดด้อยนะคะ ไม่ใช่พัฒนานะคะ เราจะแก้ไขจุดด้อยให้มันเป็นจุดเด่น โดยการที่เราพัฒนาตัวของเรา ถ้าเราอ่านไม่คล่องเราก็ต้องฝึกฝนใช่ไหมคะ เรียนไม่เก่งก็ต้องตั้งใจให้มากขึ้นนะคะ ร่างกายอ่อนแอเราก็ต้องออกกำลังกาย หรือดื่มนมเพื่อสุขภาพของเรานะคะ ทีนี้ความภาคภูมิใจในตนเองนะคะอ่ะเราต้องทำยังไงก่อน อันดับแรกต้องสำรวจความชอบนะคะ แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่มันดีที่มันเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ส่งแล้วก็ไปบอกกล่าวบอกเล่าต่อเพื่อนชักชวนเพื่อนทำในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็นำความรู้ที่เราได้ร่ำได้เรียนหรือได้ฝึกฝนไปบอกต่อเพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ และอย่าลืมนะคะ ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัว เก่งมากค่ะเด็กๆอ่าสำหรับนะคะ การทบทวนก่อนสอบนะคะ ในวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ขอให้นะคะเด็กๆนะคะ ทบทวนอันไหนที่ไม่เข้าใจสามารถรีกลับไปดูได้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราก็จะมีการสอบนะคะไปไปภาคภาคเรียนที่หนึ่งกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้คุณครูชมพู่ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เด็กๆ